กัน คุณพี่ชื่ออะไรครับ กุลนันท์พี่กุลนันท์นี่ก็เป็นน้องใหม่ครับรหัสเท่าไหร่นะ หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์บอกว่าพี่นุชนี่แหละติดกันนี่แหละแนะนำมา นะครับวันนี้โปรโมชั่นของพวกเรานะ ออกไปเชิญชวนครับออกไปบอกเพื่อน ให้เพื่อนใหม่เข้ามาใครเข้ามาสมัครใหม่ได้รับโปรโมชั่นฟรีเท่าไหร่ ได้ห้าร้อย point อ่าคนแนะนำก็ได้อีกห้าร้อย point เห็นนะครับ แล้วพวกเราก็เอาเขาเรียกว่าเอา point เนี่ยมาแลกเปลี่ยนซื้อขายกันในแอปพลิเคชันของ Barter Smart แล้วพี่กุลนันท์ขายอะไรเนี่ย
กระเป๋าค่ะ
เห็นไหมกระเป๋าอันนี้เป็นมือหนึ่งมือสองจ้ะ
อ่ามือหนึ่งซื้อไม่นานซื้อมาแล้วไม่ได้ขาย
เป็นกระเป๋ามือหนึ่ง
แบ่งมาขาย
นะ ไม่ได้ใช้นะครับ แต่ว่าเขาเรียกว่าเขาได้แบ่งมาขายเพราะซื้อมาแล้วโอ้โหสุดยอดมากเยอะแยะมากมายเลย
นะคะ
อันนี้ยี่ห้ออะไรเอ่ย ว้าว
เอ็ม ซีเอ็ม
นี่ เอ็ม ซี เอ็ม
มีรหัสเรียบร้อย
เห็นไหมมีรหัส นี่นะครับ มีรหัสของแบรนด์เนมของแท้นะ
อันนี้ของแท้เลยครับ
นะครับ ใครที่จะมาซื้อก็มาได้ครับ วันนี้แบรนด์เนมของแท้ เอ็ม ซี เอ็ม
มีใบเดียวค่ะ
อ้าวสนุกสนานครับก็มาร่วมจอยกันครับ มาร่วมอยู่ในสังคมเดียวกันนะครับ เป็นสังคมของการให้และแบ่งปัน สร้างโลกใบใหม่ไม่ใช้เงิน ขอบคุณครับ